สวัสดีครับผมอาจารย์บอลจาก OVERWRIST นะครับวันนี้ก็มีสัมภาษณ์นักเรียนเพิ่มมาอีกคนนะครับซึ่งน้องคนนี้ได้ข่าวว่าเป็นทนายความนะครับมีอาชีพทนายความที่สนใจมาเรียนซ่อมนาฬิกาจากทางเรานะครับเดี๋ยวเรามาเจอกับน้องเขาเลยดีกว่าอ่าเดี๋ยวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อบอสนะครับอ่าปัจจุบันก็ทำอาชีพทนายความอยู่ครับสนใจเรื่องที่จะซ่อมนาฬิกาก็เลยมาสมัครเรียนที่นี่ครับ
อ่า ครับเราเจอเราเจอช่องทางไหนเวลาไปเจอ
เจอร้านที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จากเพจ Facebook เลยครับผม search คำว่าสอนซ่อมนาฬิกาก็เจอเลยครับ
จากเพจ อืม ครับแล้วตอนนี้มาเรียนได้กี่วันแล้วครับ
วันนี้วันที่สองครับ
วันที่สองอ่าได้เรียนอะไรไปแล้วบ้างฮะ
ก็เรียนถอดถอดประกอบเครื่องควอตซ์ครับแล้วก็เรียนทฤษฎี
ครับ ถอดประกอบ เครื่องคอร์สและ
เบื้องต้นครับผม
ทฤษฎีอ่ายังไม่เข้า auto นะ
ยังครับน่าจะเป็นวันนี้ครับช่วงบ่าย
วัน ครับวันที่สองก็จะเข้า auto แล้วถือว่าไวนะ
ครับ
เราคิดว่าจะเรียนซ่อมนาฬิกาไปเพื่ออะไรฮะ
ก็หนึ่งเลยก็คืออยากจะรู้ว่ากลไกของมันทำงานยังไงครับแล้วก็สองก็คือสามารถที่จะซ่อมของตัวเองได้แล้วก็สามเนี่ยคิดว่าอาจจะทำเป็นอาชีพเสริม
อืม อืม อื ม ทำอาชีพเสริม
ใช่ครับเป็นงานอดิเรกจากการเวลาพักผ่อนจากที่ทำงานปัจจุบัน
จะ อ๋อ เราไม่ได้เรียนนาฬิกาไปเพื่อใช้ในชั้นศาลใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ
แล้ววันนี้ใส่อะไรมา
วันนี้ก็ใส่บาร์เบอรี่มาครับเป็นเครื่องฟอสครับ
อ๋อ โอเคเอ่ออยากฝากอะไรไปถึงทางบ้านบ้างที่เขาอยากจะมาเรียนนาฬิกามาเรียนซ่อมนาฬิกาแต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าอ่ามาเรียนแล้วจะเป็นยังไงจะซ่อมนาฬิกาเป็นไหมอะไรเงี้ยลองแนะนำดู
ครับก็ตอนแรกผมก็คิดคิดเยอะเหมือนกันนะครับว่าจะมาเรียนหรือไม่มาเรียนดีแต่พอรู้ว่าแบบตัวเองน่าจะชอบทางนี้ก็เลยตัดสินใจมาลองเรียนดู
อ่า
ก็ในวันแรกเนี่ยยากกว่าที่คิดไว้แต่พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มันก็ง่ายขึ้นครับ
ครับ มันก็ง่ายขึ้น
วันแรกๆมันก็ยากเสมอทุกๆอย่างก็ถ้าทำไปเรื่อยๆมันก็ทำได้ถ้าจะได้ฝากถึงคนที่ตัดสินใจอยากจะมาเรียนก็ถ้าอยากทำก็มาลองดูได้เลยครับ
อ่า ครับ อืม อืม ครับ
มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็เป็นสิ่งที่สนุกครับ
โอเค เอ
ฝึกความอดท่น
อ เดี๋ยวลอง
สมาธิ
present นาฬิกาตัวเองดูที่ใส่มา
present เลย
ทำไมถึงชอบเรือนนี้ทำไมถึงชอบรุ่นนี้
เอ่อนาฬิกาเรือนนี้เป็นแบบที่ชอบก็คือมันเป็นแบรนด์ชอบที่แบรนด์ด้วยครับหนึ่งเป็นแบรนด์ Burberry ก็คือเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็แต่งตัวง่ายใส่ได้ทุกสถานการณ์แล้วก็เป็นเครื่องควอตซ์ก็ราคาไม่ได้สูงมากด้วยครับ
อืม ครับ ครับเป็น
ก็เลยซื้อมาใส่ใช้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แฟชั่นแบรนด์เนม
เป็นแฟชั่นแบรนด์เนม
อ่าระบบ chronograph ด้วยนะ
ครับ
โอเคครับครับฝากถึงทุกท่านที่สนใจนะครับที่สนใจจะมาเรียนซ่อมนาฬิกาจากทาง
น่าจะใช่
Modify Watch นะครับสามารถติดต่อได้ทางเพจทางเพจ Modify Watch Company Limited นะครับแล้วก็เว็บไซต์ overwrist dot com และทุกแพลตฟอร์มนะครับจะมีคลิปดีๆลงทุกวันนะครับทั้งคลิปสัมภาษณ์ทั้งคลิป service นาฬิกาคลิปรีวิวสายนะฮะและอีกมากมายนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวจบสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ